ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ถึงคิวอธิบายเรื่อง tense กันต่อแล้วนะคะ คลิปแรกเนี่ยที่ครูเคยทำไปแล้วใช่ไหมก็จะเกี่ยวกับว่าคนที่อยากรู้อยากเขียนภาษาอังกฤษเก่งๆเนี่ยทำไมเขาต้องรู้เรื่อง tense นะคะ tense มันสำคัญอย่างไร ส่วนคลิปที่ 2 ครูก็เข้าเรื่องของ tense แหละ โดยเริ่มจากการที่สิ่งที่เราจะต้องเรียนเรื่อง tense เนี่ย สิ่งแรกคือที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือเราต้องแม่นเรื่องโครงสร้าง tense ก่อน ซึ่งในคลิปนั้นครูก็จะอธิบายนะคะเทคนิคให้หลักการการจำง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องท่องจำว่าทั้ง 12 โครงสร้าง tense เนี่ยมีวิธีจำยังไงได้บ้าง ใครยังไม่ได้ไปดูก็อยากให้ไปดูนะคะ เพราะว่าเมื่อเราจำโครงสร้าง tense ได้แม่นยำแล้วเนี่ย เราก็จะเรียนรู้step ต่อไปได้ง่ายขึ้น step การเรียนรู้เรื่อง tense ถัดมาใน EP นี้ก็คือเราก็จะเอามาใช้งานในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดบ้าง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า tense มีทั้งหมด 12 tense ตารางนี้ก็คือชื่อ tense ทั้ง 12 นั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน present ไว้ตรงกลาง ถัดมาด้านซ้ายมือก็คืออดีตผ่านมาแล้ว past นะคะครูก็จะเอาแถว past tense ที่เป็น past ทั้งหมดไว้ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือก็คือเป็นอนาคต future นะคะ ครูก็จะเอามาทุก tense มาไว้รวมกันที่ทางด้านขวามือ ทีนี้มาดูชื่อ tense ค่ะ มีอะไรกันบ้าง present simple present continuous present perfect present perfect con ส่วนด้านอดีตนะคะ past simple past continuous past perfect past perfect con ในฝั่งที่เป็น future อนาคตก็คือ future simple future continuous future perfect future perfect con continuous ถ้าตำราของอเมริกันเขาจะใช้คำว่า progressive ถ้าใครไม่ค่อยชินกับชื่อ tense เนี่ยครูจะให้สังเกตว่ามันจะมีซ้ำๆถูกไหมคะ ซ้ำๆกันกลุ่มหลักๆเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด 4 กลุ่มนั่นเอง ก็คือกลุ่มที่เป็น simple กลุ่มที่เป็น continuous กลุ่มที่เป็น perfect แล้วก็กลุ่มที่เป็น perfect continuous นั่นเองนะคะทีนี้ 4 กลุ่มนี้มันก็คือเปลี่ยนแค่ฉากหลังนะคะเหตุการณ์มันอาจจะคล้ายๆกันหรือเหมือนๆกัน แต่มันไม่ได้เกิดในปัจจุบัน มันอาจจะไปเกิดในอดีต หรือมันอาจจะไปเกิดในอนาคตข้างหน้านะคะ แต่ละชนิดเนี่ยมันแค่เหมือนเปลี่ยนฉากหลังนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเท่ากับว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีแค่ 4 กลุ่มหลักๆ จาก 12 tense เห็นไหมคะ แล้วก็จะเรียนรู้แล้วว่ามันเหลือแค่ 4 กลุ่มหลักๆนะ เราก็จะจำง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นภาพมันชัดเจนแล้วนะ ว่ามันจะมี 4 กลุ่มหลักๆนะคะครูจะเริ่มที่กลุ่ม simple simple ที่เป็นปัจจุบัน simple ที่เป็นอดีต แล้วก็ simple ที่เป็นอนาคต ส่วนใน EP ถัดๆมาก็จะค่อยเป็นเรียนกลุ่ม continuous กลุ่ม perfect แล้วก็กลุ่ม perfect con ทีนี้มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์แบบ simple มันเป็นแบบไหนบ้าง Tense กลุ่มแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือกลุ่ม simple tense ค่ะ simple tense มี tense อะไรบ้าง ก็คือมี present simple มี past simple แล้วก็ future simple ทุกคนต้องแม่นเรื่องโครงสร้าง tense แล้วนะคะ ว่า present simple เนี่ยก็คือ subject บวก verb 1 ในขณะที่ past simple ก็คือ subject บวก verb 2 ส่วน future simple ก็คือ subject บวก will บวก verb ซึ่ง verb ในที่นี้ก็คือ verb ไม่ผัน บางคนอาจจะโน้ตไว้ว่าเป็น verb 0 หรือ verb 1 หรือ verb ที่ไม่ระบุหมายเลขเลยก็ได้ แต่ต้องรู้ว่ามันเป็น verb ที่ไม่ผัน ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่ามันใช้กับสถานการณ์ใดได้บ้าง present simple ใช้กับข้อมูลความจริงทั่วๆไปข้อเท็จจริงนะคะ อย่างเช่น the world is round ก็คือโลกกลมนะคะ หรือใช้กับนิสัยกิจวัตร เช่น I eat breakfast every day ฉันกินอาหารเช้าทุกวันเลย ก็คือเป็นบ่งบอกถึงกิจวัตรประจำวันของเรา หรือบ่งบอกนิสัยของเราก็ได้ว่าเราเป็นคนที่กินอาหารเช้าทุกวันนะคะ ทีนี้มาดูที่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างนี่เราเรียกกันว่า timeline นะคะ timeline เนี่ยก็คือเป็นคำว่า now นี่ก็คือเหมือน present นั่นเอง ปัจจุบันก็คือเป็นเส้นแบ่งเขตนะคะ ซ้ายมือก็คือ past ขวามือก็คือเป็น future นะคะ ก็คือถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในโซนไหน เราก็จะ mark ไปในโซนนั้น อย่างเช่น present simple เราจะเห็นว่า mark ได้ทุกตำแหน่งเลย ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นจริงเสมอนะคะ ไม่ว่ามันจะอยู่ในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคต นี่คือลักษณะการใช้งานหรือลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยใช้ present simple ค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ past simple นะคะ past simple เนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตละนะคะ อดีตมีใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างมาดูกันค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นข้อเท็จจริงนิสัยแต่เป็นนิสัยในอดีตนะคะ เช่น people believe that the world was flat ก็คือคนในอดีตเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าโลกมันแบนถูกไหมคะ นี่คือข้อเท็จจริงในอดีตที่ผู้คนเชื่อกันแบบนั้น แต่ปัจจุบันเป็นไงคะ the world is round ก็คือโลกกลม เพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อในอดีต เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นและจบไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยต้องใช้ past simple แทนนะคะ เสร็จแล้วหรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I always ate breakfast at noon อ่ะนี่คืออาจจะบ่งบอกนิสัยนะคะของเราหรือกิจวัตรของเราเมื่ออดีตนะคะว่าเวลาตอนเช้าเนี่ยไม่เคยกินข้าวเช้าได้แต่เช้า ก็คือเป็นการบ่งบอกนะคะนิสัยของเราหรือกิจวัตรของเราในอดีต ต่อมาเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือใช้ในกรณีที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีตณเวลาแห่งหนึ่ง เช่น it rained yesterday เมื่อวานฝนตกนะคะมันก็คือเกิดไปแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว ฝนหยุดตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจความสำคัญหรือใจความหลักของ Tense ที่เป็น past simple เนี่ยค่ะก็คือข้อ 2 นี้เลยนะคะที่จะใช้เยอะมากก็คือเราจะพูดถึงหรือเล่าเหตุการณ์ หรือจะบอกเหตุการณ์ที่จบลงไปแล้วในอดีตณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ค่ะ เราจะเห็นว่าเห็นไหมคะมัน mark ไว้ที่ในส่วนที่เป็นโซนของเป็นรูปอดีตนะคะก็คือ past tense นั่นเอง ถัดมามาดูในโซนที่เป็นอนาคตบ้าง future simple ค่ะ future simple เนี่ย basic โครงสร้าง basic ของมันก็คือ subject บวก will บวก verb ถูกไหมคะ แต่ในตารางของครูจะมีแยกออกเป็น 2 อย่าง ก็คือมี will กับ be going to นะคะ be going to คืออะไร be going to ก็คือเหมือนไปแทนที่โครงสร้างตำแหน่ง will นะคะ อย่างเช่น subject บวก be be ในที่นี้ก็คือ verb to be verb to be ก็คือ is หรือ am หรือ are ขึ้นอยู่ประธานนั้น จะเป็นตัวไหนก็ใช้ตามประธานนั้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วย going to แล้วถึงค่อยบวก verb เพราะฉะนั้น be going to เนี่ยมันก็เหมือนแทนตำแหน่งโครงสร้างตรง will นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้มาดูว่าทั้ง will และ be going to ใช้กับสถานการณ์แบบไหนนะคะ will ก่อนค่ะ มาเริ่มที่ will will ใช้กับ การคาดการณ์คาดว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เช่น It will probably rain this evening นะคะ ก็คือคาดว่าเย็นนี้ฝนจะตก ซึ่งจะตกไม่ตกไม่รู้นะคะ เป็นการพูดขึ้นมาลอยๆคาดคะเนคาดว่าน่าจะตก หรือเราอาจจะฟังกรมอุตุมาแล้วกรมอุตุบอกมาเราก็มาพูดอีกทีหนึ่งนะคะ ในขณะที่นะคะเทียบกันมากับที่ใช้ be going to ในสถานการณ์ที่ฝนตกเหมือนกันนะคะ แต่คาดว่าจะเกิดในที่นี้ถ้าเราใช้ในรูป be going to เนี่ย มันจะค่อนข้างที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่านะคะ เช่นตัวอย่างค่ะ Look at the cloud, it's going to rain soon ก็คือเห็นไหมคะ มองดูที่ก้อนเมฆโหเรามองเห็นเลยเมฆครึ้มๆมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ได้จากสิ่งที่เราเห็นหลักฐานที่เราเห็นว่ามืดครึ้ม เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นมันมีสูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ในรูป be going to นะเราก็จะพูดว่า it's going to rain soon ฝนคงจะตกในไม่ช้านี้ ทีนี้ย้ายมาค่ะ สถานการณ์ที่ 2 ของ will ตัดสินใจขณะนั้นคำว่าตัดสินใจขณะนั้นของครูหมายถึงว่าอะไรนะคะ ดูตัวอย่างก่อนค่ะ I will call you tonight แล้วฉันจะโทรหาเธอคืนนี้นะอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เราไปเจอเพื่อนแล้วเราก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรกับเพื่อนมากมายเลย ยังคุยกันไม่จบเลยนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเพิ่งเจอกันนะคะ เราก็เลยบอกเพื่อนว่าโอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะโทรหานะคะ ก็คือเป็นการพูดเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า ในขณะที่ ข้อ 2 สถานการณ์ที่ใช้ going to ตั้งใจว่าจะทำนะคะ อย่างเช่น I'm going to paint my room this weekend ฉันตั้งใจจะทาสีห้องในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ อันนี้คือการตั้งใจมีการวางแผนไว้แล้วถูกไหมคะ เราไม่ได้คิดณขณะนั้น เพราะฉะนั้นมันคือแผนการหรือมันคือความตั้งใจที่เราอยากจะทำอะไร ทีนี้มาดู timeline timeline ของมันก็คือจะย้ายมาอยู่ในโซนที่เป็น future ถูกไหมคะ โซนที่เป็นอนาคต ก็คือเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคตณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ 3 tense แรกจากทั้งหมด 12 tense นะคะ ที่เราได้เรียนกันแล้วใน EP นี้ ส่วน EP ต่อๆไปครูก็จะมาอธิบายทีละกลุ่ม ทีละ tense เหมือนกันนะคะ โดยที่เมื่อทุกคนเรียนครบทั้ง 12 tense แล้ว ทุกคนก็จะเข้าใจและแยกแยะในการใช้แต่ละสถานการณ์ได้ถูกต้องแม่นยำไม่สับสนปนกันแน่นอนนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Grammar School ก็กดติดตามไว้นะคะ เมื่อครูมีคลิปใหม่ออกมาก็ระบบจะได้แจ้งเตือนบอกให้ทุกคนรู้กันอ้อแล้วก็ใครดูจาก Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ